แต่ขอสโลว์หรือบ่ครับพ่อครับ
ตลาดหมูพี่น้อย
<laughs> ตอนแรกว่าที่ป้า
ที่แรกว่าละพามันต้มหนังต้มตับต้มม้ามมันนะครับ
น้องวลีกับน้องอายินนี่สิคือกันบักคักเลยครับผมนี่ครับ
FG ใช่ละ FG
สูสีเลย
สูสี50-50เนาะครับเนาะ
สูสีเลย
จ้ะค่ะบีบางงาม
หอมมะนาวหวน
กินข้าวแซ่บนอนหลับก็สุดยอดแล้วเนาะครับพ่อครับ
แม่นไปประเทศต่างประเทศก็ดีฮอดโลกเป็นแต่เย่บ่ลูกติ
หมูอีพอคือสากกะจานะโม มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวกับลาบหมูใหญ่ค่ะพูดนะเต็มถาดอาญาเลยจ้า มาริสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่น้อง สู้จ้า สู้ไม่เล่นอะไรเออไป มื้อนี้มารีลงมาเล่นหน้าบ้านแล้วจ้าพี่น้องมารีอยากค้าน เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
กองคนกองจ้อง กองคนกองจ้องครับผมลูกสาว
เอ้า คานยังไงเป็นอย่างนั้นน่ะลูกโอ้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 หัวซักซะเนาะ
กองคน
อันนี้เป็ดเพื่อนรักเนี่ย
มาลี มาลีค่ะ
มาชนค่ะเนี่ยนะอ่ะหีนึ่งสองเจ้ายี่
มาล มาลี
อันนี้สองเจ้านี่ หนูอ่านหนังสืออยู่ค่ะวัดตาม
ขอบคุณกุจูดโอเคครับงั้นไม่กวนครับ ให้มาลีอ่านหนังสือก่อนครับ
เรื่องทาอ่านหนังสือ เป็นปลา
อันนี้ขอบคุณศาสตร์ปูสวยๆจากประตูครับผม
ใส
รับเศษน้องหมูหันครับผม
น้ำโบกใจ
นี่ครับ
ว่ายน้ำบุ เหงื่อแตกแล้ว มารี เป็นตะป้องอยู่จ้ะบ่ได้อ่านซื่อๆได้กินพร้อม <laughs> กินเข้าไปเลยบ่ต้องอ่านให้เสียเวลากินอย่างเดียว
มึงจะได้ขอบหนังสือรถครับผม
ของหนังสือนี่ปุ่นน่ะเหียนบ่
แซ่ครับ ว่าเมนเข่าปากเขาในท้องหรือพูด
เอานั่นน่ะลูกมันจังปอง
แล้วสวัสดีค่ะ บ่ได้สวัสดีเธอได้อค่ะ
มาเร็ว มาเรียกทุจ้าเลยทุจ้าพ่อ
อาจารย์เนอะ
จ้า อ่ะทุจ้าทำตามแม่
ทูจ้า
จ้า จ้าสวยนี่
ทูจ้าก่อนลูก
จ้าป้าป้าน้านาเร็ว
อาจ้า
จ้า
จ้าสวยก่อนลูกอาจ้าสวย
จ้าวันนี้กินข้าวเย็นครั้งแรกของชีวิตค่ะ
แบบว่า
แต่ว่าบ่แม่นข้าวดอกจ้าพี่น้องซุปบักอื้อใส่แครอทใส่ข้าวโพด
โอ้มักเลยจ้ะ
มาก
เฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ
แซ่บหลายแล้วก็จะมีผลไม้เป็นแตงโมปั่นใส่กับสตรอเบอรี่ค่ะ
ไหนขอเบิ่งครับ
ปั่นเย็นๆให้เพิ่นเจ้าสิกินให้บ่บุมะลิบ่ค่อยมักผลไม้
ศูนย์เด็กใครเนี่ยหนูเข้าโรงเรียนศูนย์เด็กที่ไหน
เนอร์เซอรี่แม่ทราย อันนู้น
ดูยายนีกลับบ้านละ
จ้า
หนูกินข้าวยายนี กิน
กินดีคักจ้ะ
ดี
ไล่อหย่างยาย
กูสิล่าเบาบ่เอา แล้วแต่
<laughs> ยังสรุปว่าได้บ่ครับผม
เอาไปต้มไป
ได้เลย
แต่ขอสรุปหรือบ่ครับพ่อครับ
ตลาดหมูพี่น้อง
<laughs> ตอนแรกว่าจะพาวันนี้ครับ
ที่แรกว่าละผ้ามันมีเครื่องในมีเผลอมันต้องเอ็ดลาบได้นี่สนะ โอ้มีท่านได้สวัสดีพี่น้องอยู่
บ้านเราเด้มันก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ กำลังคิดเมนูละเอ็ดเผลอดีที่แรกว่าละผ้าขั้นผ้ามันละได้ผ้าแต่ก่อนนี้ ผ้าเนื้อนะ หนังมันปะละ มันมีคือหรอกนะว่าต้องต้มเอ็ดลาบแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวละอันพอดีหม้อนึงเข้ากับซุปพอดีเลยพี่น้องละค้างหม้อต้มเลยได้ป่ะนี่เอาโฮซิเคอร์มาเสิร์ฟจังเลย
โอ้แม่ใส่สูตรไส้เลยตัวนี้ครับ
จัดการเลย ข้าวนุ่มด้วยลูกคันทำนี้ถ้าข้าวนุ่มจริง
ครับผม
เสิร์ฟโฮซิเคอร์ไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เสิร์ฟทั้งเบอร์ทั้งโหทั้งก้านนี่ละครบชุดไปเลย ก็จะหอมดี ดับกลิ่นข้าวได้ดี ตะไคร้นี่ ยัดตรงนี้ละ ไม่ก่อนเด้อพี่น้องเลย ให้มันได้รสชาติด้วยก่อน ผงชูรสก็เสิร์ฟไว้จักหน่อยนึงก่อน ดึงรสชาติไว้ก่อนจักหน่อย เรียบร้อยบัดนี้ทาหม้อฟดกันครับพี่น้องละเอาอัน ตับเอาอันหนังกับม้ามมันบ่เอามาลงครับเนื้อมันก็ละฟักครับพี่น้อง
โอ้น้ำก็เขียวปีดีนะ น้ำตะไคร้หอมปะยัง
สุดลาบ100วัสดีครับแม่ครับ
ร้อยเดียวได้หลง
นี่ครับใส่หนังหมูใส่ตับลงไปครับผม ต้มตะไคร้หอมๆ
มาหามะนาวไปเสื้อลาบหมูพี่น้อง หน่อยนี้ผัดคือมีท่านได้แก่กระดอผัดลักหล่น แก่หมดแล้วเด้นี่น้ำมันนี่ เริ่มโมงเม้งเม้งเพิ่น เอาหน่อยนี้ละเป็นตะหล่น หน่อยนี้ก็เหลืองอยู่แต่หัดเอาหน่อยนี้ไปก่อนให้เราเลย
อ๋อหน่วยมันเหลืองมันจะคือสุกมันบ่ครับพ่อ
แม่นมันแก่คักปิดไปไว้เราเท่าหน่อยนี่ย่ามันลักหล่นนี่หัวมือหั่นนะ มันเหลืองแหงแต่ว่าหน่อยนี้ มันอยู่หันมันลักหล่นมีหูมันเป็นเพื่อ เอาไปเสื้อลาบหมูพี่น้องเลย
ช่วงนี้บ่ได้ใบบักนาวหน่อยนะครับ
นี่เบอร์มะนาวน้อยพี่น้องเอาเบอร์มะนาวอันนี่แหละหอมคือเดี๋ยวคล้ายๆมะนาวน้อยเลยเด้พันไรเม็ดนี่ จักบงจักเพลือมากินมันเบอร์ซอยเนี่ย สำนี้ก็พอแล้วครับพี่น้องหอมแล้วสำนี้ก็ได้
ตำทั่วเด้อ สู้แม่เฒ่าๆกิน
บรรยากาศ หลังบ้านพ่อน้อยครับผม ทางนี้พ่อน้อยก็เฮ็ดกับข้าวครับชายก็เฮ็ดกับข้าวครับ
ไอ้ดินตัวที่ทำให้กิน
ทางนี้แม่ปางก็เลี้ยงหลานครับผม
สวัสดีค่ะ ไอดินสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
ไอดินไอดิน
ไอดินมักสาวใดครับครั
สวัสดีคร บ
บ
สวัสดีครับฮัลโหล
แน่แน่แน่เร็ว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 บ้าวตั้มกันเลยเห็นอายเด้
น่าน้องไอดินมาเล่นกับ น้องมะลิมื้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีๆเร็ว
คร
ทำดีทำดี
สัวัสดีครับ
บ
เออทหารแน่แม่
<laughs> เอาน้องว่างนะน้องมาลี
อ่า
น้องมาลีกับน้องไอดินนี่สิคือกันบักคักเลยครับผมนี่ครับ
FG ใช่นะ FG
คือกันคัก
คือกันบ่
เอ้ย
แต่ว่าผมน้องไอดินมีและล่ะแต่ตอนน้อยน้องไอดินก็จังซี่ล่ะ
<laughs>
หน่อยก็หันน้องมะลิเนาะ
อ้ายว่า
แม่นผมคือ
ไอดินน่ะ
บ่
กันกับน้องมะลิเลย
อันว่าแม่นน้องมาลีสิมาเกิดนำน้องแอมแล้วแบบว่าอั่นหมู่อ้ายไปขอไว้ก็เลยมาเกิดนำหมู่อ้ายก่อนบ่
แม่นเอาก็เล่นย้อนให้อันแม่ชายเพิ่นซะก่อนน่ะนะ
<laughs>
เป็นน้องไอดินคือเก่าสนะน้องมะลิกะ
ครับ
สองพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แม่น น้องพี่น้อง
ไอ้ตั้มอันคันปรุงหม้อแล้วใส่ฝากปิ้งส้มแหน่เด้อจ้ะ
ช่วงนี้กำลังทดลองส้มอยู่ครับยังบ่ทันได้ลงตัวครับผม
พี่น้องเดี๋ยว
เอามื้อนั้นมันไหน
มันทรายเข้าใจทุกคนแล้วทรายก็รู้ตัวดีว่าการส่งห้องเย็นมันแพงจ้าพี่น้องมันพี่น้องอะอยากอุดหนุนอยากกินของทรายคักแต่ว่ามันแพงแต่ว่าทรายสิพยายามหาวิธีให้มันส่งแบบธรรมดาแล้วพี่น้องได้กินแบบแซ่บๆเด้อจ้าแล้วก็ราคาที่ทุกคนจับต้องได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวรอสักครู่เด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับผมตอนนี้คือเราลองผิดลองถูกมาหลายรอบแล้ว
แม่น ตอนนี้เรือนทรายเนี่ยมีแต่ส้มกินส้มสุขาบใกล้สิเป็นสาวส้มแล้ว
แล้วล่ะครับ <laughs>
<laughs> มันพยายามฝานเปลือกให้มันดูมีแบบว่า เปลือกบ่หมดแล้วก็มีอันนี้เป็นแบบลวดลาย แม่ฉัน
เยอรมันมาแบบนี้มันแบบอันเล็กๆอย่างแบบน้อยๆก็ต้อง
อย่ามาเที่ยวน้องมะลิเด้น้องมะลิอย่าเล่น
แต่จ้าไอดินก็เลยว่าเขาจ้างเขา
ซอยผักก่อนจ้าพี่น้อง พอสะระแหน่หอมเปรย์พอดิ มีพอได้เล็มอยู่บ่หอมเปรย์
เดี๋ยวพ่อไปเบิ่งอีกว่าหั่นกะ
โอ้อันสะระแหน่
สะระแหน่นี่แทบจะบ่เห็นเลยครับ มื้อนั้นตำเล็งตำ
พ่อน้องไอดินมาหาว่าหั่นก็จักว่าได้จักหยอดเพิ่นเพิ่นเอาไปเสื้อร้านซื้อ
<laughs> บักอันอื้อ
คิดว่าสุกแล้วล่ะครับพี่น้องต้มหนังต้มตับต้มม้ามมันนี่ครับนี่ บัดนี้ก็ละปรุงลงไว้แล้วก็ละเอาอันเนื้อหมูมาร่วนมาอุเพื่อมันสุกครับพี่น้อง เอามาโคมันสุกซะก่อนอันนี้ปรุงลงไว้ซะก่อน
ใส่เอาน้ำมาให้พ่อจักหน่อยนะครับ
เอา
นี่เด้
น้ำต้มนี่เลยแหละลูก
อ๋อ
จังหอม
หอมตะไคร้ดี
แม่น ใส่ไปเลยพอ
เสื้อจะ 2-3 จอง4 จองเนาะ
แม่น
ได้ละไป3 จองละ4 จอง
นั่นล่ะ
เอาจาก5 จองแล้วเนื้อหมูไหล วันนี้เรามาค้างไฟกันเด้อพี่น้องมึงกันนะมึง
ใส่แนวขุกเหรอ
อันแนวคุก
ซ้ำ
แบบเลยลูก ได้แต่แนวเขาล่นแล้วเห็นดิ
ไปอาบน้ำแล้วล่ะจ้าคนสวยมาลี
ยิงแขวเห็นผู้ใดยิงแขวอย่างเดียว แขวออกแล้วค่ะ
อีหล่ามะล
น้องมานี่ไปอาบน้ำก่อินค่ะ
<laughs>
อย่าลืมปิ้งส้มให้แม่ทรายเด้อ พ่ออย่าลืมส้มทรายเด้อนั่น
น้ำมันกำลังออกมาพี่น้อง บางหันล้นไปล้นมาน้ำเฮกำลังบีบน้ำออกมา โคมสุกๆก่อนพี่น้องเอ้ยลาบหมูแซ่บๆหอมๆมื้อนี้ นี่ก็เสิร์ฟสู่รสไว้จักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องมันได้ความแซ่บความนัวไว้ก่อนกันนะซั่นน่ะ คันเสิร์ฟหลายดอกวัดไปปรุงแล้วยังเสิร์ฟอีกเทื่อนึง ดึงรสชาติไว้ก่อน เสิร์ฟเกลือไว้จักหน่อยก่อนพี่น้อง เอา เวลาเราโคไปมันจะมีความหอมครับพี่น้องเสิร์ฟเครื่องปรุงไปนำ ตอนนั้นก็จะไปลาบแซ่บๆไปเติมสุกๆซะก่อนครับ ปกติว่าละเอ็ดแบบสูตรปั่นนานแล้วแต่ว่า แซ่บคักกว่าแบบนี้อยู่เด้พี่น้องมันได้ความนิ่มนวลนั่นเลยล่ะแต่ว่า
แม่นครับ ความหอมบักนาวมันสิแทรกซึมไหมครับ
แม่นมันละเฮาถึงกว่าเดียว
แล้วก็เนื้อมันสิแบบ
แบบนี้ก็ แซ่บคือเดียวอยู่แบบนี้แต่หามีถึงตัววันเที่ยวมาปั้นนะครับคือปั้นคือลาบไก่นะคักลักษณะนั้นมันเป็นนัวๆนั่นเลย
ครับ เย็นแล้วล่ะเนาะครับพ่อครับ
พอจับง่ายแล้วนะลูก อันนี้เป็น ม้ามมันพี่น้อง
อ๋อ ม้ามบ่ครับพ่อ
มีแม่นตับตัวนี้ม้าม ติดมันเล็กน้อยพอดีแซ่บ ค่ะพอดีสุกงาม
เป็นความมีความเหนียวเนาะครับเนาะ
นึบนิดนึงมีคือตับเลย
เป็นบ่เป็นซอยบ่ค่อยขาด จ๊อด ๆ ๆ
ขั้นตับมันเป็นเวลาสุกแล้วมันเป็นแข็งๆแข็งๆซอยง่ายก็เดียว ตอนนี้เป็นนุ่มๆนึบๆ
อืม จั่งตับครับผม
อันนี้ตับหวานพี่น้อง ต้มสุกเรียบร้อยมันนี่ต้มเสือลาบครับลาบหมูแซ่บๆมาแซ่บๆอย่างเดียวเด้อ FC ทุกคนทุกท่านครับ
โอ้ หนังไขมันหนาคักขนาดเลยครับ
แบบหนาพี่น้องไม่ได้ลืมมันเนาะ เอาแนวนี้เลยแล้วเนาะโล
ตามสเต็ปพ่อเลยครับ
<laughs> สุเธอมีแต่ลืมเมื่อนี้เอาแบบหนาๆเหมือนกันนะ
<chuckles>
แล้วมีคักคือเดียววะ มันก็มันหมูดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขันมันนี่พ่อน้อยมักคักขนาดครับผม
หอมดีเด้
ยายสมจิตนี่คือคัก
ยำมันหอม
คือมักคักครับ
ติดเนื้อน้ำพร้อมส่วนนี้
โอ้ยสิบ่หนาโพดบ่ครับพ่อครับหรือว่า อ๋อแต่ว่าจัดแบบนี้แหละครับพ่อครับ
มีนะแล้วลูกมันย่ำง่ายอยู่แล้ว
ครับ <laughs>
<laughs>
นี่ครับซอยเครื่องในหมูครับผมหนังหมู
อย่างหนาเลยพี่น้องคน <laughs> ดึงๆเนี่ย
โอ้มาพริกส้มให้ทรายก่อนครับ ปิ้งส้มหอมๆส้มพ่อน้อยซอยเดิมครับผมโอ้ย มึงครับ ปิ้งส้มห่อตองครับ
ซอยแล้วละเด้อพี่น้องบ่ยกถึงเขียงนี่เฮละ
อันนี้สิเป็น55กับ45%ครับผม เครื่องในนี่ประมาณ45บ่ครับพ่อ
โอ้ยได้อยู่ดอกลูกสูสีเลยดิ
สูสี50-50เนาะครับเนาะ
สูสีเลย
<laughs> สูสีออกแดงครับผม
อันนี้ซอย มันไปฝานมะนาวไว้ก่อนว่าซอยหอมลูกสาวซอยไว้ทาเรียบร้อย เอาหน่วยใหญ่ๆเนี่ย โอ้ย ตึงอย่างคักพี่น้องเลย
จำสเต็ปพอได้เด้อครับแบบซอยปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วก็สิมาจบโดยท่านี้
นี่ หน่วยเดียวก็พอแล้วเนาะคันมีพ่อยังเสืออีก
หน่วย ครับ
บางยาเสือไปละเครื่องบง เพิ่มอีกประมาณนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่าเสือไปรอบนึงแล้วดึงความแซ่บความนัวไว้ตอนเอาไป เสือเตานะตอนข้างไฟ
สอนอยู่นี่ครับพ่อครับ
พอเดี๋ยวหาช้อน จำนวนหลายสีเผ็ดๆจังไหม ข้าวโคหลายกว่าแจ่วจังไหมพี่น้อง ส้มเฮาไฟไหม้บ่คือ
เกลือเราใส่ไปแล้วเด้ครับรอบหนึ่งครับผม
ใส่จังไหมเนาะลูกเบิ่งแล้วมันหลายเติบ เน้นเกลือไว้ก่อนล่ะพี่น้องเอาสำนี้สักก่อน ยังอยู่ได้ลูกกำลังปรุง
มีน้ำบ่ล่ะ คลุกคลิกบ่
เอามาเสิร์ฟจังหน่อยเนาะลูกเนาะ
หอมปิ้งส้ม
เป็นน้ำดีขนาดพี่น้องเอ้ย
มาลูกใส่
เอาเสิร์ฟให้ลูก
ให้มันคลุกคลิกมันจั่งบ่แค้น
ตามต้องการเลย พ่อบ่า
มันแค้นแหน่
ไปถ้าบีบบักนาว พู้นน่ะคนเตรียมกระซ้ำมาให้
เสิร์ฟมะนาว จะชิมมันเนาะห้ามมันส้มโพดมันมีไหวเด้
บ่ส้มพอบ่ส้ม
แม่นบ่ครับพ่อครับ
บ่เอาตามมันเลยบ่เอา
แต่ว่าบ่ส้มบ่ครับแม่นครับ
ได้ตัว
เพราะว่าตอนพ่อก้อยกุ้งบักนาวหน่วยหนึ่งยัง
<laughs> มัดหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย ขลุ่นขลุ่นพี่น้องไอ้บ้านนี่ขลุ่นให้มันเข้าเครื่องปรุงก่อน หอมมะนาวหวนหวน หอมน้ำมียาทางแซ่บแล้วพี่น้องป่านนี้
หอมบักนาวไล่เมล็ดครับผม
ใส่บักนาวสดนี่
ก่อนต่ำนี่แบบว่า ให้บักนาวพันธุ์นี่ไหมครับพ่อครับพันธุ์แป้นพิจิตรบักนาวน้อยบ้านเฮาไหมครับพ่อครับแซ่บไหม
โอ้ เป็นพิจิตรว่ะ
แต่ว่า แม่นครับบัดทีนี้ดำได้มาซิมบักนาวพันธุ์ไร่มรดกนี่คือแบบ โอ้
นี่ก็โชคดีได้อย่างใดเห็นพ่ออันเธออันนั้นเธอเอาใส่เพิ่นตอนเธออยู่ เพิ่นได้ต้นเดียวล่ะอยู่เฮินเพิ่นห้อยตอนนั้นเนี่ยว่ะคือมักแต่ซั่นเนาะ ได้ไปซิมนำเพิ่นมานึงแล้วล่ะเพิ่นก็ตอนเธอ กิ่งละ40 บาทบ่เพิ่นเอานำค่าตอน พอมันปรุงหะปรุงเพิ่นแล้วเพิ่นก็ตัดมาเฮอ ก็เอามาปลูกได้พี่น้องปลูกปฏิได้จบเจอได้มา2หน่อ2ยอด มาซิมเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้
ซิมรสชาติ
เอ้าพักลงมาลูกบาดนี้
ได้ที่แล้ว
ซิมบางอย่างได้การแล้วพี่น้องจางหน่อยนึงลูกสาวว่าเสิร์ฟน้ำปลานิดเดียว
มื้อนี้กินกับข้าวฝีมือพ่อ
นี่ต้องห่วงลูกเอ้ยแซ่บกันแล้วกัน
กินข้าวแซ่บนอนหลับก็สุดยอดแล้วเนาะครับพ่อครับ
แม่น อยู่ดีมีแฮง เอ้าพอแล้วบัดนี้ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนทุกท่านครับ มากินลาบหมูแซ่บๆน้ำเดียวเด้ออยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีโหโถๆเป็นแต่เฮบ่ลูกเฮมันเฮไปทางนั้นเนาะ
ครับพ่อครับ
นี่ว่าไปทางนั้นมันออกทางนี้อยู่ตอนนึง เดี๋ยวพ่อน้อยแหละจัดการเดี๋ยวตอนนี้
โอ้โห
ครับครับ
หมอกกอกครับผม
ลาบหมูลาบหมู
บ่ต้องห่วงว่าสิบ่หมดเด้อมื้อจ้ำ
เอาลูก
โอ้ย
ไปพุ่นเลยเบิ่งกันหน้าตอนนี้คือจะเฮ
<laughs>
เดี๋ยวโลกก็ทำงานหยุดวันเสาร์
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
โอ้ยลาบหมูอีพ่อคือสากกะจานนะโม มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับลาบหมูใหญ่ค่ะพู้นน่ะเต็มถาดอาญาเลยจ้าสูตรอั่นพ่อใหญ่ผู้ลูกอ่อน
<laughs> พ่อลูกอ่อนนี่ยัง ลูก
มาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บๆนำกันมีปิ้งส้มมีผักเต็มถาดเลยจ้ะ
นี่ครับปิ้งส้มครับผม
มื้อนี้กินกับข้าวฝีมือพ่อ
ปกติเขากินฝีมือพอเหรอครับใช่ครับ
เอ้าทรายก็เฮ็ดอยู่
<laughs>
ก็หิวนม
ลูโดดพี่น้องไปเก็บมาบางอย่างนี่ละใหม่ๆสดๆมันมืดแล้วล่ะเหลียวเห็นแต่น้อยแดง
<laughs> คือโดดแดงเด้อ
เดี๋ยวพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินลาบหมูแซ่บๆกับข้าวแลง
สดเอาหรือเป็นนะครับพ่อครับ
เอาเท่านั้นบ่ลูก
เอาแต่ว่าเอาตามสเต็ปพ่อกันเลยครับ <laughs> เอา
เอาเบิ่งจากซ้อนเนาะ
มันคือพูดจันหมูกุกอยู่ครับ หนังครับผมหนัง
ได้ตอนมันตอนหนังอย่างคัก
ข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ำน้ำ
แซ่บขนาดพี่น้อย
ไม่ใส่บ่ก็มัน
มีได้ได้ลูกแต่ตับกับม้าม
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บลูก
ชัดเลยครับผม หนัง
ลาบหมูคันบ่ใส่หนังบ่กิน
ตับ
<laughs> บ่ค่อยมักเนื้อหมูปานใด อืม <laughs> บักแตงนี่แม่
แซ่บลูกมันให้กินเดียว ปางเราไปซื้อแตงทีละคือได้หน่อยพอดีงาม โอ้ตลาดนัดอัน
สมพอหน่อยค่ะ ผู้ใดบ่กินดิบ เอาไปเวฟหรือเอาไปปิ้งก็ได้จ้าพี่น้อง เข้าอั่นหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ อืม อืม
ลูกโดดเผ็ดบ่ครับพ่อ
พอดีลูกพอดี
<laughs> บ่ดีเผ็ด
มาพี่น้อง โอ้โห โดดๆเลยเฮ็ดเด่น สาวหาผักหอม
บักแตงกรอบอีหลีเด้
เดี๋ยวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับทุกคน
มาเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ มื้อนี้ใส่เสื้อคือจั่งพ่อน้อยมื้อนี้เพิ่นเทิงทรายเทิงเงินพินิจนะครับ
พี่นี่จะเอิ้นไอ้ตั้มว่าเป็นพ่อน้อย
มันบ่ผู้น้อยผู้น้อย <laughs> ดำตัวนี้
ไอ้ที่ละยุทธเธอมาหลายตัวได้เนาะลูกตอน
แม่นครับพ่อนี่เสียที่เราหยุดครับ
เด้อทีละยุทธเอ้ย เข้านำพอน้อยเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาน้องมะลิมื้อใดบุ แม่ปางอยู่นำน้องมะลิเด้อจ้ะ หนังมันแซ่บแบบ
หนังมันเวลามันไปถือกับมะนาวแล้วมันส้มๆหอมๆมันๆมันแซ่บ
มื้อหน้าเราเฮ็ดอั่นยำหนังหมูกินบ่
ได้ลูกคันเฮายำหนังหมูเฮาต้องเลือบบางกว่านี้บ่ให้เอาหนาแบบนี้
แม่นเป็นเส้นๆ
แซ่บอีหลีครับพ่อ
นี่แหละพอปิ้งส้ม
หอมบักนาวหวนๆเลย
พ่อเอาแบบดิบบ่ซั้นซะเดี๋ยวมาให้ส้ม
ไม่ละลูกไว้กินมื้ออื่น มื้อนี้เขากินลาบหมูจริงๆซะก่อน เมฆปุ๋ยกันมาเด้อเข้านำพ่อเด้อมัน พี่น้องทุกคนละ
หมกหน่อไม้ได้ไปมันกินหมดไปบ่
ยามเพิ่นไปตัดต่อคลิปไปแล้วกินน้ำลายน้ำ
อ้อมเหนียวนะบ่ครับ
มันบ่ค่อยอันนั้น นำจั่งซี้มันสิมัก
ลาบหมูนี่
เราจำเชื่อบ่ว่าเรือนทรายอะ
ท่านเกินฝืดไปจำน้ำนำจังหน่อยพี่น้องแซ่บ
แต่เก่าบ่ได้กินลาบหมูดู๋ปานนี้ตั้งแต่มีอ้ายตั้มเข้ามา กินลาบหมูดู๋ขึ้น กินปลากระป๋องดู๋ขึ้น <laughs>
กับต้มหน่อไม้กับเฮาเดี๋ยวนี้
<coughs> หอมบักนาวเนาะ ครับบักนาวพันธุ์นี้หอมหอมครับ
หมู่แม่ตู้ก็ได้กิน
ใครอยู่รอบนี้มันเป็นให้จบเจออยู่บ่
แม่นเป็นหลาย
แล้วก็ซุ่มน้อยเฮือนใหม่ซ้ำพวกมือก็หลายแล้ว
ยังว่าทรายบ่กล้าไปตอนกิ่งของพ่อ <laughs> ทรายย้านทรายเฮ็ดเพหลาย
พอไฟเพิ่นก็บอกอยู่เดะครับแบบว่าให้ตัดให้มันแบบ
เอาโลดนะเป็นเบอร์
<laughs> ตัดให้มันแบบว่าเกลี้ยงๆไหมครับพ่อครับ
มันต้องรอมันหมดหมากอะ
เราแนะนำอยู่ เพราะก็ตัดรอบนึงเลย
อืม
แต่ว่าตัดแล้วก็เพิ่นมากไปเป็นอยู่มองต่ำๆทางพื้นติดดินเอ้าคือเป็นอันนี้ซะเนาะ หรือว่ามันน่าจะแดดส่องจากทางเทิงแล้วมันผ่านลงไปเป็นสุ่มล่างก็มีแน่คือเดียวเนาะมันมักเป็นต่ำ
ครับ
ง่าสูงๆมีค่อยได้
ครับ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ วันนี้กินข้าวกับลาบหมูครับกับผักหลายๆอย่างปิ้งส้มโง่เลยครับโอ้แซ่บครับมีท่านได้ซิมน้ำลูกสาวอยู่
บ่ได้ชิมผม
เพราะว่าพ่อน้อยมักกันส้มดิบ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่เมื่ออื่นอย่างละกินซะเนาะส้มดิบ
มีแต่ทรายกินผู้เดียวมับมับอยู่
ส้มงัวก็แซ่บเดะครับแต่แบบมื้อนี้นี่แบบ
แต่ว่ากลิ่นหอมหอมห่วย